สวัสดีจ้า พบช่องเต็งตองชาแนลจ้า เมนูยามมื้อแลงอีกแล้วจ้า นำเสนอ ส้มตำปลาทอด ทอดหัวกุ้ง ทอดหัวกุ้งพี่น้อง ทอดหัวกุ้ง ทอดหัวกุ้งโรย โอ้ เสียงห่อ เสียงห่อ ไปแล้วจ้า เสียงห่อพี่น้อง เสียงห่อ ส้มตำ ส้มตำกับทอดหัวกุ้ง มื้อวานแกะกุ้ง ได้ตัดหัวไว้ เด็กน้อยแบ่งไปแล้วครึ่งหนึ่ง กุ้งโลหนึ่ง เสียงยำกรอบๆ พี่น้อง ปลากรอบ ปลาแดดเดียว ทอดหัวกุ้งกับส้มตำ กินมือ กินมือแซ่บ หัวกุ้งกรอบๆ อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยจริงป่ะ
อร่อยนะ
ทอดหัวกุ้ง
อร่อย
คลิปนี้แค่นี้ละจ้า เจอคลิปหน้าจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ